กระดีที่พายครับกูครับ
ที่ดี
ออฟแล้วออฟแล้วออฟ ต้องส่งให้ออฟดูหน่อย
นี่ก็ดียิบหาย โอ้โดนแล้วครับแตกแล้วครับแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วครับ เหรอ โดนอีกแล้วครับนั่นนะ อืมต้องอย่างนี้สิครับ นี่ครับ สวยๆครับสวยๆปากเก็บฉีกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะนะที่รักในการตกปลาทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่อง เนวีฟิชชิ่งนะครับ วันนี้พามาบุฟเฟ่ ปลาช่อนนะครับ ค่าคันสามร้อยบาทนะครับ เป็นทริปของน้าหม่องนะครับ อยู่แถวแถว อำเภอเปงครับฉะเชิงเทราครับ วันนี้ก็มากับน้าเล็กครับนี่ครับ เทพ เทพเหยื่อปลอมครับ
มือใหม่ครับมือใหม่
มือใหม่อีกแล้วนะครับ เขาบอกว่าไปหมายไหนวอดหมายนั้นนะครับผมคนนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ตกไม่ค่อยเก่งนะครับผมมาครั้งแรกครับเขาชวนไปไหนผมก็ไปหมดนะครับผม
ปัก
อ๋อวันนี้ก็ลุ้นๆกันนะครับผม ว่าจะมีแต้มให้นานาได้รับชมไหมนะครับ กับเราสองคนนะครับผม ครับ ก่อนที่จะไปตกปลานะครับ ไดเรบีฟิชชิ่งกับขอบพระคุณพี่ๆนานา เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับรวมถึงท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ถ้าชอบใจคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตกปลาเล็กๆด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม อตอนนี้ก็ เจ็ดโมงแล้วครับผมเดี๋ยวก็จะเริ่มลงเบ็ดแล้วนะครับ ก็บ่อนี้ไม่ใช่บ่อปลาช่อนนะครับมันเป็นบ่อกุ้งนะครับ แต่ทีนี้มันมีปลาช่อนอยู่ในบ่อนะครับเจ้าของบ่อก็จะให้ตกปลาช่อนออกให้หมดนะครับ ก็เลยมันต้องเปิดเป็นทริปของเป็นทริปนะครับน้าหม่องนะครับ ก็ไงก็ตามตามลุ้นนะครับผม เริ่มแล้วครับไม้แรก ลุ้นครับ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เล็กโดนแล้ว นี่แต้มเล็กมาแล้วครับแตกแล้วครับแตก แตกหนึ่ง <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ สุดยอด
คดีชิบหายครับดูครับของออฟนะครับออฟ
ที่ดี
เราส่งให้ออฟดูหน่อยคดีชิบหายเนี่ย
นี่ ก็ดียิบหาย โอ้โดนแล้วครับแตกแล้วครับแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วครับ นี่มาแล้วครับผม นี่ครับแต้มแรกครับแตกแล้วครับผม สวยสวย สวยวิทย์สวย <laughs>
มาแล้วนะ รับหลุมก่อน
เฮ้ย
ไหนวะมีอะไรดีวะตรงนี้
น้ำหมูก็ยังไม่ได้เคลียร์นะหม่อง
อะไรครับ ยะ โอ้ยลงน้ำแล้วกระชังรั่วปะเนี่ย
ทั้งทีไม่ได้เลยจ้ะ
โอ้กุ๊กแต้มสองมาแล้วครับโอ้ใสสวยใสสวย โอ้
ตีเข้ากอไผ่อ่ะ ที่อะไร
ไม่เหลียวอะไม่เหลียวไหม
อืม
โอ้
นี่ลูกคอกมา ขังไว้ทำไมกัน
เจ็บครับเจ็บโอ้แต้มสองมาแล้วครับโอ้สุดยอดสุดยอด เฝ้าหลุมเหรอ โอ้ยอเล็กอเล็กไปไกลแล้วครับผม นี่ครับแต้มสามมันครับ สุดยอด อันนั้น ไปยางหัวจิ๊กเหรอ ไปแล้วครับ ไปไกลแล้ว ไอเล็กแต้มที่สี่ครับ มันวัดอยู่คนเดียวเลยครับ ดูนี่ครับนี่ครับกินกระดี่ รอบนี้
ก็ดีจีนแดงครับ
ไซส์งามๆ โอ้
โต้ รอดแล้ว
ไซส์งามๆ
ไม่ตีจิบแม่งกินเว้ยนึกว่าจะไม่กิน
เล็กรอดแล้ว
หักเบ็ดปั๊บ
อืม
ถึงก็เลิกคุยกันเลยนะ ไม่ได้กระชังมาใช่ไหม
ไม่รู้ เหรอ โดดอีกแล้วครับนั่นนะ โดนเฮียแล้วก็ไม่รู้ ช่อนหางแดง <laughs> ไม่เงย โอ้โหไซโลไซโล เก็บได้ปล่อย ไม่ไงครับนะ กลายเป็นปลานิลซะงั้นนะครับผม อ๋อ ตัดครับตัดถ่ายครับตัด ไม่แต้มแล้วครับผม นี่กัดเหลวนะครับ กัดเหลวสองแต้มเลย อืมต้องอย่างนี้สิครับ นี่ครับ สวยๆครับสวยๆ ปากเก็บฉีกนะครับ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ นี่ เสียงงามครับ เก็บหมดนะครับเสียตังค์ <laughs> เล็กกระช่างไว้ไหนอะ ที่เก่า โอเคครับพี่ๆนะฮะ วันนี้ก็เป็นแต้มของของเราในวันนี้ครับ นักกุ๊กก็ เล่นปลาช่อนไปสี่แต้มนะครับ ผมก็ได้ปลาช่อนสองแต้มนะครับ ปลานิลหนึ่งตัวนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอฝากพี่ๆนะนะที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องตกปลาเล็กด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ ว่าผมของน้าเล็ก ตกปลาที่ไหนนะครับ นี่ครับ สุดยอดครับวันนี้
สายใหญ่ๆครับ
ตัวใหญ่ๆนะครับน้าเล็กงัดอย่างเดียวนะครับ
อนา อนาคตใหญ่แน่ครับ
<laughs> ปลาเป็นไงครับวันนี้
กัดยากครับร้อนด้วยครับ
<laughs> ก็โอเคครับสำหรับทริปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> ไปแล้วครับผม